งงตามเลยเมื่อกี้
Squid Game
เหมือนมองไปในหัวใจไอรอนแมนเลยตอนนี้เฮียมอง เอาไว้อะไรเอาไว้ prop เหรอ
เฮ้ยฟันได้นะ ฟันได้นะ
มันได้
มันจะมันคงมันจะหมุนได้
อืม
ครับสวัสดีครับ วันนี้จินจัดไฟตามบ้านนะครับ มาบ้านพี่คิวเทครับผม
อ่าเดี๋ยวจะสวัสดีครับผมอยู่ที่ออปปะ ว้าว I love Nanlite ครับผมทุกคน ของฟรีมีจริงของฟรีมีจริง ชอบมากคือหลังๆอ่ะคลิปนี้เริ่มใช้ Nanlite แล้วทุกคลิปมากกว่า
ทุกคลิปมากกว่า
ใช่เพราะแต่ก่อนไม่มีไฟเลย
เนี่ย เดี๋ยวไอเนี่ยพี่เอาเซ็นลายเซ็นแล้วก็ประมูลขายได้เลยพี่
เออ ดูอันนี้คือไฟที่ผมใช้ใช้มาสองปีกว่าไม่เคยซื้อไฟ
อันนี้ก็ไฟเก่า งั้นปกติคือพี่คิวเทใช้ไอ้ light ตัว ring light นี่เนาะ
ใช่ครับ
ปกติแล้วจะนั่งตรงไหนบ้างพี่
ผมก็นั่งอย่างนี้แหละจริงๆอันนี้คือเซตมาแล้วเซตอย่างนี้เลยก่อนถ่ายคลิปใช่เปิดไฟแล้วก็เปิดเปิดไอ
ห้องนี้เลย อืม อย่างนี้เลย อย่างนี้ ง่ายๆใช่ไหมมันไม่เหมือนกับพวกไฟ production
ไม่เหมือนกันเลยคนละเรื่องเลยผมเพิ่งรู้ว่าเอ้ยไฟแม่งมีความนุ่มด้วยนะ
ใช่ ใช่แค่เปิดแค่เปิดแล้วเอามืออังอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าไม่เหมือนกัน
เออ เออ ไม่เหมือนกันร้อนชิบเป่งเลย
<laughs> เดี๋ยวยี่ห้อเราไม่รันยี่ห้อเรา
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่รันไม่รัน
แอล อี ดีไม่ร้อนไม่ร้อน
แอล อีดีแอล อี ดีไม่รันอ่ะแล้วทีนี้นอกจากห้องนี้มีห้องไหนอีกพี่
อ่า อ่ามีชั้นสองครับผมเป็นเป็นสตูเป็นเป็นมืดๆเลยจะไม่ค่อยมีแสง
ชั้นสองเป็นยังไง มืดมืดใช่ไหม คุมแสงได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยว
อืม
look ที่อยากได้น่าจะเป็นสอง look เนาะข้างบนก็คือมืดมืด
ใช่ มืดๆอ่าอะไรประมาณนั้น
มีเงา cinematic หน่อย แบบหนัง
แบบแบบเข้มๆหน่อย
แบบหนังเกาหลีเออ Squid Game อะไรพวกเนี้ย
เออหนังเกาหลีแบบ เออชชชสควิสควิ เกเอออะไรอันนั้นอะ
Squid Squid Game เลย Squad เฉยเลยกู
เอออะไร
Squad Game
กูงง ตามเลยเมื่อกี้
Squid Game
แล้วตรงนี้ผมอยากได้ธรรมชาติหน่อย
ธรรมชาติใช่ไหม
แบบว่าหน้าไม่วอกเขาไม่ขาวเออธรรมชาติ
ธรรมชาติดูดูธรรมชาติใช่ไหม
ดูคนดูแบบว่าเหมือนไม่ได้จัดไฟ
มันมาจากหน้าต่าง
ใช่เหมือนมาจากหน้าต่างหรือไฟบ้านเนี่ยแหละอืม
ได้เดี๋ยวจัดให้งั้นเดี๋ยวผมเริ่มจัดให้เลยเดี๋ยวเราจะจัดห้องนี้ก่อนอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานเรียกว่าห้องถ่ายของพี่คิวเทเนาะผ้าม่านหมดเลยทั้งสองด้านข้างนอกเป็นไฟเขาเรียกอะไรไฟธรรมชาติแต่ว่าเราไม่น่าจะได้ใช้ส่วนข้างบนเนี่ยมันมีปัญหาหนึ่งที่ผมอาจจะให้พี่ปิดไฟข้างบนตอนถ่าย
อ๋อได้ครับพี่
เพราะว่า ถ้าพี่เปิดไฟใช่ป่ะมันเหมือนมันจะมีเงาหลายทางถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือเงามาทางเดียวใช่ป่ะถ้าอย่างนี้ไฟไม้เยอะใช่ป่ะเท่ากับว่าไอ้ตรงเนี้ยได้หนึ่งเงาไอ้ตรงเนี้ยได้หนึ่งเงาตรงนี้มันก็จะมีเงาหลายแฉกซึ่งมันดูไม่ธรรมชาติ
อ่ะ อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะพระอาทิตย์มีแค่ดวงเดียวเพราะงั้นเราจะมีไฟหลายดวงไม่ได้
เออ เอาแต่พี่ให้มาหลายดวงเลยวันเนี้ย
ใช้คำนี้แล้วกันไฟที่สว่างที่สุดจะมีแค่ด้านเดียว
อ๋อ
เหมือนพระอาทิตย์ถ้าพระอาทิตย์สว่างสุดมันก็ต้องมีด้านเดียว
ไฟที่สว่างสุดมีด้านเดียวจดไว้นะ
จดไว้จดไว้จดไว้
เข้าใจในความหมายพี่แล้ว
อ่า
ว่าดวงเดียวดวงหนึ่งต้องสว่างสุดดวงอื่นก็แค่เสริมๆไป
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
เย็ดแค่โอ้ยโอ้โห ซื้อได้ที่ไหนครับตอนนี้
ติดต่อที่เพจ ซี โอ บี Thailand ครับ
ซี โอ บี Thailand นะครับผมทุกคน
อันนี้เราเรียกว่าโดมพี่
โอ้
มันจะทำให้มันนุ่มขึ้นไฟแรงไหมเงาชัดใช่ป่ะ
เงาชัดเลย
แล้วถ้าเราปิดอย่างเงี้ยเงามัน soft ลงใช่ป่ะไอ้นี่แหละตัวทำให้
อ๋อ
soft
อ๋อ softbox ดูดิทุกคนมันทันสมัยมากเลยมันเป็น แอล อี ดี อะเหมือนมองไปในหัวใจไอรอนแมนเลยตอนนี้เฮียมอง ตาจะบอด
ไอรอนแมนเลยเหรอ
ตาจะบอดเลยตอนนี้
เออเออ เออมันเริ่มแรงไปแล้ว
เออเหมือนไอรอนแมนจริงๆแล้วมันตาจะบอด
นี่เปิดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อยากลองร้อยไหมล่ะ
เปิดสักร้อยได้ไหมในกล้องน่าจะแบบไม่เห็นอะไรอะตอนนี้
อืมขาวมาก
นี่นี่ร้อยเลย
ในร้อยใช่ไหมโอ้โห
นี่ร้อย
ชอบขาวๆไหมครับพี่
โอ้ชอบอะชอบขาวๆนี่อันนี้คือขาวจริง ตอนนี้ผมปิดตายังเห็น Nanlite อยู่เลย
ไม่
อยู่ตรง อยู่ตรงนี้อยู่ในนี้หมดละโอ้โหสว่างมากก็ดีของอันเนี้ยผมมองว่ามันไม่ร้อน
ใช่อย่างแรกคือมันไม่ร้อน
ไฟไม่ไหม้อันนี้ซื้อมาไฟไม่ไหม้แน่นอน
แอล อี ดี ไม่มีไหมครับ
โอ้ใช่
แอล อี ดี ไม่ไหม้ไม่ร้อน
ไม่พังด้วย
ไม่พังด้วย
เย้เคทุกคนไม่พังซื้อครั้งเดียวเราสืบทอดวัฒนธรรม Nanlite ได้
สืบทอดวัฒนธรรมนั่นแหละ
เออให้แบบลูกหลานเราใช้ต่ออะไรอย่างนี้โอ้อันนี้คือขี้ไลท์
ง่ายๆอย่างเงี้ยเลย
เสร็จแล้ว
จริงอ่ะนี่ก็ง่ายไปแต่ว่าเดี๋ยวจะมีวิธีวางอีกแบบให้ดู เราจะไม่ใช้ไอ้นี่แหละ
อ่ะไม่ใช่ละ
แต่เราจะยิงมันขึ้นเพดานเพื่อให้มันสะท้อนลงมาเหมือนเป็นไฟบนเพดาน
เฮ้ย
เออโอ้โหเฮียแรงชิบหายเลย
ลึกไปลึกไป โอ้ชิ
นี่เดี๋ยวเราดู
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ มันออฟอยู่
เฮ้ย บ้านเราสว่างเลยอ่ะ
นี่
อ่า
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
แล้วก็เพิ่ม ไอ เอส โอ แค่นั้นเองเพิ่ม ไอ เอส โอ กล้องเหมือนเราเปิดไฟเพดานใช่ไหมแต่แค่เป็นไฟที่ดีขึ้นเป็นไฟที่ไว้ถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ
เฮ้ย มันเข้ากันหมดเลย
ใช่และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะไม่แสบตาเพราะว่ามันก็เหมือนเราวางไฟข้างบนธรรมดาอ่ะเริ่มนอนแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเลยแล้ว
อ๋อ อุ้ยมันดีมากเลย
เก้าอี้ตัวนี้ใช่ไหม
เฮ้ยรู้สึก
ไปไปไปโทษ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 
มันสบายมาก
โทษมันสบายเพราะงั้นที่จริงแล้วข้างล่างอ่ะแนะนำอย่างนี้มากกว่า
อ๋อโอ้ต่อไปผมก็แค่เชิดขึ้นแล้วก็ถ่ายแค่นี้
เชิดขึ้นแค่นี้ แล้วที่เนี้ยอยู่ที่ว่าข้างหลังอ่ะอยากได้อะไรแล้วเพราะมีดาบเลเซอร์อยู่นี่
อ๋อมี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 
นะไม่ไม่เอาละเดี๋ยวให้เอาดาบเลเซอร์มา
เอ็ดเค เอาไว้อะไรเอาไว้ prop เหรอ
เฮ้ยฟันได้นะฟันได้นะ
พันได้
มันก็จะมีนี่ใช่ไหมเนี่ยโหมด ซี ซี ที อันนี้จะเอาไว้แค่สีส้มสีส้มกับสีขาวโดยเฉพาะ
อ่าอะไรคือ ซี ซี ที อะไรคือเอ่อเต็มไปหมดเลย
อ่ะจะไม่ง่ายไฟแยกเป็นสองโหมดหลักๆ ซี ซี ที กับ อาร์ จี บี อ่ะ ซี ซี ที ก็คือเควินอุณหภูมิ
อ่าโอเค
ส้มหรือขาว
ส้มเหลืองอ่าอันนี้พอรู้อยู่
แล้วก็มีอีกโหมดเป็น อาร์ จี บี หรือไม่ก็ เอช เอส ไอ
เฮ้ยใช่ใจคืออะไรอ่ะ
เอช เอส ไอ คือ Hue Saturation แล้วก็ Luminance ครับนี่เยโดโคเต้
เย็ดเค พี่พี่
มันแปลว่าอะไรวะ
พี่พี่ฟังดูฉลาดเลยอ่ะพี่ โอ้
ปกติกูไม่ดูฉลาดอ่ะ
พี่พูด พี่พูดพี่พูดอะไรมาเก็บงงไปหมดละมันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ Hue อย่างแรกคือเฉดสี
เฉดสี
อย่างเช่นนี่ Hue ใช่ไหม H พอเราหมุนเนี่ยเห็นไหมว่าเฉดสีเปลี่ยนอ่าแล้วทีนี้เอาอีกตัวเนี่ยหมุนไปที่ Z Z คือความสด
ความสดอ่าโอเค
ใช่ ส่วนตัวสุดท้าย
อันนี้เลือกสีอันนี้เลือกความเข้มความสี
สุดท้ายเรื่องความสว่าง
ความสว่าง
อ่า
นี่จำได้เปล่าจำได้ยังจำได้ยังจำแล้วนะจำไว้แล้วนะจำไว้แล้วนะจำไว้แล้วนะโอเคจำไว้แล้วโอเค โอ้ผมจะไม่จำ <laughs> จำไว้ด้วย
แล้วทีนี้ก็ทำงี้ได้นี่เอามาตกแต่งข้างหลัง
นี่ เย่
เนี่ยหรือว่าจะวางไว้อย่างนี้ก็ได้ถ้าสมมติมันอยู่นอกกล้องใช่ไหมเอามาตั้งไว้ตรงเนี้ย
อ่ามันจะเหมือนงานวัดหน่อย
<laughs> มันจะเหมือนงานวัดหน่อย
โอ้สวยเลยอะเท่เลยอะโอ้เยี่ยมเลยอะ
ทีเนี้ยที่จริงแล้วถ้าได้ถ้าได้ตัวหลักที่เป็น key light แล้วเนี่ยตัวอื่นก็แค่เหมือนเสริมแล้วว่าอยาก
อ่า เสริมใช่ไหม
ได้อะไรเพิ่มอะไรพวกเนี้ย
อื มอืม special คืออะไรครับ special
Special เป็นโหมด
อู้อู้อู้ตำรวจตำรวจ
อะไรวะเนี่ยนี่มีแฟลชใช่ป่ะ
อ่านี่เหมือนเอฟเฟกต์ที่เราอยากใส่ในหนังหรือคลิปคลิปอะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่เอส โอ เอสโหมด Storm โคตรชอบเทปนั้นเลย
เออผมผมผมก็ชอบครับ
<laughs> ยี่ห้ออะไรดีสุดครับ
เลย อ่าเทงก้าครับผมเพราะว่าประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างบริษัทต้นทุนเยอะครับผม
เทนก้าเทนก้า ได้ลองตัวใหม่ที่เป็น spin ยังไอ้เหี้ยกูไปรู้ได้ไงวะ
อ่าอ๋อจะเป็นยังไม่เคยลองเลยโอ้
มันจะมันคงมันจะหมุนได้ เนี่ย คิวเทชอบอันนี้เนาะ
ใช่ผมชอบไหมผมชอบมากเลยอันนี้ต่อไปนี้ผมจะถ่ายอย่างนี้
ข้างล่าง ทิ้งไว้เลยเอากาวตาช้างติดไว้เลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องขยับนะ ติดไว้อย่างนี้เลย
งั้นเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน
ได้ข้างบนน่าจะสนุก
คิวเทด้านน้ำเลย
ดู before after ก่อน
กว่านี้เนาะ
ฮะ
ดู before after ก่อน
before before after
อ่า
ให้ทำยังไงให้ตบมือ จะให้กูทำอะไรบอกกูดิ
บีบี before after
อ่ะเมื่อกี้ before ใช่ป่ะอันนี้คือ
ว้าว
after อ่ะ after ให้คิวเทนั่งคนเดียวก่อน
Action.
ได้อ่ะ ชั้นสองครับ
เป็นไงให้คะแนนไฟผมเลย
อ่ะ ดีได้อยู่แต่ว่า
อะไรนะได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่แต่ว่าถ้าส่ง ring light มาตรงๆอย่างเงี้ยหน้ามันจะแฟลต
ใช่
หน้ามันจะไม่มีเฉดไม่มีอะไรเลย
มันไม่หล่อ
ซึ่งแบบไม่ได้ดิเราเมื่อกี้เรามีสว่างสุดแล้วใช่ไหมห้องนี้ต้องมืดๆทึมๆเท่ๆหน่อย
อ่า
เดี๋ยวเรามาใช้ Nanlite กันครับ
เนี่ยอะไรได้ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอา Nanlite ติดไอตัว soft กับ grid เลยก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เดี๋ยวเราจะมีฟุตจาก Lumix ให้ดูด้วยอันนี้ Lumix เอส ห้า เนาะกล้องที่ Channel ที่
อ่า เอสห้า
Channel
ใช่
แต่ทีนี้เราจะใช้ Nanlite เนี่ยยิงมาจากข้างๆ
อ่า ไอเป็น key light
key light จากข้างหน้าและข้างๆ
โอเค อู้เหมือนอยู่ไอเนี่ยรายการคนอวดผี
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเอาตัวหกสิบมาวางไว้ข้างหลังถ้าสมมุติว่าหาวิธีเอาไปแขวนข้างบนได้ใช่ป่ะ
เลยฮะ อ่า
เท่ากับว่าย้อมฉากข้างหลังได้เขียวเงี้ย
เฮ้ย
ก็ย้อมลงไปเลยเอาวางไว้สักสองตัวสองข้าง
ไม่ต้องซื้อแผ่นอื่นอ๋อ
แต่ว่ามันก็จะยังมีความดำอยู่นะแต่ว่ามันก็จะได้แบบ
มันสะดวกนะเนี่ย
ถ้าคลาสสิกก็นี่เลย
อ่ายิงจากข้างล่าง
จากข้างล่าง
อ่า
มันก็จะเหมือนมีเงา
มีเงาเขียว
มีเงาออร่า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นรีวิวผลิตภัณฑ์กัญชาต่างๆ อันเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
แล้วอันนี้อะไรอ่ะเนี่ยอะไรกล้องส่องอะไรอย่างนี้เหรอ
อันนี้เป็นนี่คิวเทเราสามารถทำให้มันเป็นเส้นอย่างนี้ได้
เย้
เย้
ว้า
ไงล่ะ
โอ้โหโอ้โหมันทำอะไรได้บ้างอะพี่
ทำได้เยอะมากตัวเนี้ยปกติแล้วมันจะมีตัวนี้ตัวเดียวมันก็จะเหมือนคล้ายๆตัวนั้นแหละแต่ว่าเป็นรุ่นเล็กแต่ถ้าเสียบไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์ทำให้มันแรงขึ้นแล้วก็ทำให้มันมีไฟเยอะขึ้นซึ่งเราสามารถจะทำอย่างหลายอย่างได้มากเลย
อ่า อ่า โอ้ไม่ไม่ได้ไหมไม่กระดาษได้ไหม
ไม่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 
เล็กๆได้ไหม
อ๋อลืมบอกตัวนี้คิวเทตัวนี้ปรับนี่ได้ด้วยนะ
โอ้
ปรับเคลวิน
โอ
จะเอาสีส้มหรือจะเอาสีฟ้าก็ได้เอาสีขาวได้ได้หมดเลยเนี่ยปาปารัสซี่
้ อ่
อ่า
อ่าโอ้ยเหมือนเลยเหมือนเหมือน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาวางไว้งี้ใช่ป่ะแล้วเราก็เปิดเพลง
เฮ้ยเหมือนเหมือนเฮ้ยเฮ้ยเท่เท่เท่
ถ้าสมมุติว่าข้างหลังมีพื้นที่ใช่ป่ะเราสามารถเอามาทำอย่างนี้ได้อะคิวเทลองหันหน้าไปตรงๆกันแล้ว เนี่ยเห็นป่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็เบาไฟลงหน่อยเนี่ยอาจจะแรงไปแล้วที่สำคัญคือนี่เห็นนี่ป่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่คิวเทเอามายิงข้างหลังนี้ก่อน
ที่บดมะละกอเหรอส้มตำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันเนี้ยเราเรียกว่าคุกกี้
คุกกี้
ใช่เอาไว้แดก
โออิซูรุโอ
ชื่อ
โอ้โห
นี่อันนี้ก็ท่อระบายน้ำต่างๆหลายๆแบรนด์เฮ้ยมันมีต้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้ต้นไม้เออมันคืออะไร
สมอง
อ๋อ Squid Game ที่ปั๊มหน้าเป็นน่ะนี่อันนี้เลเวลหนึ่งล้านนี่
สมอง ไอ้ฮะแกะแกะอะไรเนี่ย
ปั๊มแล้วก็
อ๋อ
โอ้โห
อ่ะ
อันนี้น่าน่าน่าจะสวยมากอันนี้เหมือนพี่สร้างต้นไม้ในบ้านปะ
ใช่ดูนี่นะ
นี่นี่
เสียบลงไปเอาไปวางไกลๆกันดีกว่า
อ๋อผม get feel ละเหมือนสร้างฉากอ้าวโอเคเหมือนมูลี่เลย
นี่แล้วก็ถ้าเอาไปวางไกล
ว้าว อุ้ยอันนี้สวยมากนี่ Holy mama โอ้แม่
ๆใช่แล้วก็อย่าให้อย่าให้ใครมานั่งบังก็พอ
สไตล์เหมือนตอนนี้อยู่สไตล์แบบญี่ปุ่นหน่อย
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็ชอบนะ
ใช่ ต้องลองแล้วแบบนี้นี่ มีลายมีลายนอกจากนี้ไหมเราหาซื้อได้อีกไหม
อ่ะ เอ่อสามารถหาซื้อได้ในเน็ตเลย
อ๋อมีหลายแบบ
ที่จริงที่จริงเราสามารถสั่งให้ช่างทำก็ได้นะ
ช่างทำก็ได้
อย่างเช่นแบบบอกช่างเนี่ยเอาอย่างนี้ไปให้ช่างใช่ไหมแล้วให้ช่างเขาใช้เลเซอร์ยิงเป็นสัญลักษณ์คิวเท
อ่า
เป็นหน้าคิวเทอ่ะนึกออกปะเออไม่ใช่สองคนอย่างเงี้ย
โคตรเท่ ยิงขึ้นฟ้าได้ไหมเหมือนแบทแมน
กูว่าได้นะ
อันนั้นได้รู้ใช่ไหม
แต่ไม่รู้ว่าจะถึงเมฆหรือเปล่านะ
อ่าอันนี้เอาที่ระบายน้ำมาทำไม่ได้เนาะมันหนาไป
<laughs> มันน่าจะหนาไป
หนาไปหนาโอ้แต่เยี่ยมเลยอะ
ผม ผมโปรต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย
อ๋อแต่อันนี้ก็คือ universal เนาะเราสามารถใช้
Universal ใช้กับยี่ห้ออื่นได้ใช่
ยี่ห้อไหนก็ได้ก็ได้เหมือนกันโอเคแต่ดีสุดก็คือ Nanlite นะทุกคนใส่สองอันได้ไหมสองอัน
มันจะเป็นลายยังไงวะ
ไม่ก็แบบอยู่ในเอ๊ะม่านไงในม่านก็จะมีต้นไม้มีอะไรมูลี่
จริงมันก็ได้นะ มันก็ได้นะไม่ไม่เคยมีใครใส่สองอันเลยนี่คนแรกเลย
เออมันจะเหมือนแบบมูลี่ในต้นไม้ข้างนอก <laughs> ถ้าผมถ้ามันสวยแปลว่าผมเป็นคน discover นี่ นี่ดูพี่สวยสวยมากนี่เห็นไหม
ไอ้เหี้ยแม่งกลับด้าน
นี่มันมันจะแบบ
อ๋อมันเป็นต้นเป็นเป็นต้นไม้สูงแล้วก็เป็นเป็นก้านลงมา
เออแบบปีลงมาอย่างเงี้ยโอ้เท่ว่ะโคตรเท่อะดูดิ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู before after ของคลิปเนี่ยตอนที่เป็นไฟเก่ากับไฟ Nanlite ดีกว่า
อ่ะจัดไปครับผม
อ่ะนี่เป็นไฟ Nanlite ของพี่ใช่ไหม มาเป็นไง before after เสร็จเรียบร้อย
หล่อจัด
หล่อจัด
หล่อมาก
มาเดี๋ยวบอกว่ามีไฟอะไรยังไงบ้าง
มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลย key light ที่เราบอกกันเมื่อกี้
อ่านี่คือดวงอาทิตย์ดวงเดียว
ใช่ดวงอาทิตย์ดวงเดียวเราเอาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมเรามีไฟอีกตัวเป็นตัวสปอตไลท์นั่นน่ะยิงเข้ามาข้างหลัง
อ่า สปอตไลท์ อู้แต่มันเท่มากเลยอ่ะ
อ่านี่คิวเทดีไซน์เองด้วยนะ
ไอ้ดีไซน์นะครับก็ถ้าใครจะใช้ก็ต้องถามผมก่อน
ใช่
จะทักมาแล้วก็ต้องขออนุญาตผม
<laughs> ปกติเขาใส่เพจเดียวก็ใส่คุกกี้อันเดียวไอ้นี่ใส่สองอันเป็นมะเป็นมูลี่เป็นต้นไม้เออได้ได้วะได้ได้ได้
เท่เท่
มีต้นไม้อยู่ข้างนอกมูลี่
เป็นต้นไม้อยู่ข้างนอกมูลี่
ใช่นี่ art แค่ไหนสมองผมเนี่ย
แต่ทีเนี้ย
กับ
เห็นว่าคิวเทชอบสีม่วง
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมขนาดโลโก้ช่องเป็นสีม่วงเลย
ม่วงเออ
เลยจัดไฟสีตัวให้ <laughs> สีตัวสีม่วงอันนี้เป็น
อ่า
mix pad
อ๋อ
เป็นสีม่วงส่องที่ตรงนี้ใช่ไหม
โอ
ส่องที่ตร้ง background ข้างหลังแล้วก็มีไอ้นี่ดาบเลเซอร์ของเรา
อ่าสองสองดวงข้างล่างอ่า
อ่ะ ใช้ตั้งให้มันเป็น channel เดียวกันอ่ะ
เฮ้ยสวยมากอ่ะ
แล้วก็ใช้รีโมทบังคับได้
โอ้โห
อาจจะเปลี่ยนสีสองอันพร้อมกันก็ได้
เฮ้ย
อ่ะเรียบร้อย
วิ Nanlite มันดีมากเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไฟมันได้ขนาดเนี้ย
ทำได้เยอะทำได้เยอะกว่านี้อีก
ผมคิดว่ามีแค่อะไรแบบนี้โลกนี้
โอ้
มีหลายอย่างเลย
ทำได้เยอะมากซึ่งเมื่อกี้เรามี
เนี่ย
key light ตัวหนึ่งเนาะที่บอก
อ่า
เรามีตัวเหมือนไว้วางโลโก้ไว้วางเป็น ambient light ตัว
อ๋อ
หนึ่ง
ambient light อ่า
แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟประกอบเป็น color light
ไฟประกอบ color light อ่า
ก็คือเป็น ambient กันแหละแต่เอาเป็นสีม่วง
อ่า ถ้าดูไกลๆมากๆถ้าดูแบบประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็จะอาจจะดูว่าเป็นไฟวัดแต่ต้องดูใกล้ๆจะจะใกล้ๆดูเลยมันมันคุณภาพดีมาก
<laughs> ไฟไฟวัดตรงนี้เลยไฟวัดต้องแบบเอามาเรียงกันเป็นดอกไม้
อ่าอะไร โอ้จะแพงไปวัดที่โคตรพ่อโคตรแม่แพงเลยนะ
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรทั้งหมดประมาณสิบอันน่ะ
โอ้โหโอ้ยคอนเทนต์ใหญ่เนี่ย
น่า โห
เนี่ยใช้รีโมทควบคุมทุกอย่าง
วันไหนทำคอนเทนต์ NANlite เรียกแล้วกันเดี๋ยวมา
นี่ไรครับหนึ่งพันดวงเสนอคอนเทนต์หนึ่ง
สนุกแน่
เปิดในบ้านเนี่ยอยากเห็นมิเตอร์หมุนจนไฟไหม้ ชาร์จไฟด้วย
อันนี้เป็นนี่เสียบ power แล้วก็ใช้ได้ยาว
โอ้ไม่ต้องเสียบสายปลั๊กด้วยนะทุกคนอันนี้มันชาร์จไฟได้ด้วย
ๆมีแบตชาร์จไฟได้มีแบตได้หรือจะเสียบค้างไว้ก็ได้ถ้าใครอยากเปิดทั้งวันทั้งคืน
โอ้ ว้าวเยี่ยมเลยอ่ะ
ตรงนี้ห้อยโซ่ได้ด้วย
อ่าห้อยโซ่ได้ด้วย
เผื่อไว้ห้อยอะไรเงี้ยใช่เผื่อไว้แขวนเดี๋ยวจะ
แขวน ห้อยอย่างนี้เหรอ
ฮิปฮอปอ่ะฮิปฮอป
เออโย่
<laughs> Yo man yo ประมาณนี้แหละก็ ช่อง คิว เท Oppa นะครับขอบคุณที่ให้มาวันนี้มาก
โอ้ยขอบคุณพี่ช่องโอเอส
จินดี เอช อาร์
ดี ครับผม
จิน DHR
JinnDHR ครับผม
DHR
ดี เอช ช่อง DHR ครับผมขอบคุณมากครับผม
กูไปเปลี่ยนชื่อช่องให้มันเรียกง่ายกว่านี้ดีกว่า
โอ้ ดี เอช ดีเอช
ดีเอช
อาร์
อาร์ ใช่
พี่ย่อมาจากอะไรรู้ปะน่าจะต้องอะไรเกี่ยวกับตรงนี้แน่เลย
อะไร เออก็เกี่ยวแหละ
อ่า
อ่ะให้ถ่ายให้ถ่าย
เอช อาร์ อ่า
H นะมาจาก Hue ที่แปลว่าเฉดสี
Q อ่า
ส่วน D อ่ะมาจาก Dusty R ก็คือ Room DustyHueRoom ไม่ไม่ get ไม่ get
หน้าหน้าเหมือน
หน้าแบบ
ติดตามช่องนี้เยอะๆ แล้วก็เราติดตามคนต่อไปก็จะเป็นคนที่แบบโอ้ yes
ยังไม่รู้กูยังไม่รู้เลยกูจะได้เป็นบ้านใครต่อเนี่ยงั้นก็ฝากติดตามช่อง
เรายังไม่รู้ยังไม่รู้
คิว เท Oppa กับช่อง JinnDHR ด้วยนะครับแล้วก็รายการจินจัดไฟของเรา by NANlite Thailand นะครับ
Thank you Nanlite
เจอกันเร็วๆนี้เดี๋ยวไปรอดูกันว่าบ้านหลังต่อไปคือบ้านของใครนะครับผม
อ่าบ๊ายบายชอบไลค์กดแชร์กดติดตามกดกันดิ
บ๊ายบาย ปั๊บ
ฟังฟังฟัง
ปวดคอบ้าง
ขอบคุณครับเสร็จแล้ว